น้ำอีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคนก็คือการนำของเสียเนี่ยออกจากร่างกายของเรานะคะทุกคนก็คือน้ำปัสสาวะนั่นเองค่ะทุกคน ปัสสาวะดีไตดีนั่นเองนะคะทุกคน สังเกตนะคะคนที่เป็นโรคไตนะคะทุกคนทำไมถึงบวมน้ำนั่นเองนะคะทุกคน ทั้งคืออาการบวมน้ำของเขาเนี่ยก็คือเป็นการบวมในส่วนของตัวบวมน้ำเสียที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะสังเกตในส่วนของคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะทุกคนบวมด้วยน้ำเสียนะคะทำให้น้ำท่วมปอดจากนั้นก็เสียชีวิตนั่นเองเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถขับน้ำเสียออกจากไตได้ออกจากร่างกายได้หรือขับได้แต่ขับได้ไม่ดีพอนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยทำให้เขามีอาการบวมน้ำนั่นเองนะคะทุกคน ตัวที่2ก็คือในส่วนของตัวน้ำเหงื่อค่ะเหงื่อคือน้ำเหงื่อนะคะที่ออกมาจากร่างกายของเราแล้วนะคะทุกคน คนที่น้ำเหงื่อออกเยอะเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีนะคะทุกคนและอายุยืนด้วยนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าการที่ของเสียที่ขับออกมาจากทางเหงื่อเนี่ยมาทำให้ผิวพรรณดีนะคะทุกคนและ เขาเรียกว่าลำไส้สะอาดนะคะทุกคนทำให้ผิวพรรณดีเพราะว่าเขาสามารถขับของเสียนะคะที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยออกมานั่นเองนะคะทุกคนและตัวที่3ก็คือในส่วนของตัว น้ำพูดก็คือน้ำอุจจาระนะคะทุกคนก็คือพอเราทานอาหารเข้าไปนะคะพวกเมือกมันที่ไม่ดีหรือว่า ไม่ดีก็คือขับออกมาถูกต้องไหมคะทุกคนให้คงเหลือไว้ในส่วนของตัว พวกเมือกมันที่ดีนะคะที่ สามารถลำไส้เราก็สามารถดูดซึมในส่วนของตัว เขาเรียกว่าเมือกมันที่ดีเพื่อบำรุงในส่วนของผิวพรรณของเรานั่นเองนะคะทุกคนทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยผ่องใสนะคะทุกคน อย่างสุดท้ายนะคะทุกคนน้ำสุดท้ายก็คือลมหายใจของเรานั่นเองนะคะทุกคนสังเกตนะคะ การที่เราหายใจออกมานะคะทุกคนคือมันจะมีน้ำที่เป็นไอจากการที่เราหายใจก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นน้ำเสียจากการปรับ ออกซิเจนที่อยู่ในเลือดของเราค่ะทุกคน เขาก็จะขับในส่วนของตัวของเสียเนี่ยออกมาจากเลือดของเราถูกต้องไหมคะสังเกตง่ายๆค่ะทุกคนก็คือถ้าเราหายใจใส่แก้วค่ะทุกคนมันจะมีไอขาวๆออกมาอันนั้นก็คือเป็นในส่วนของตัวไอน้ำเสียนะคะที่ขับออกมาจากเลือดนะคะของเรานะคะก็คือขับของเสียออกมาจากเลือดนั่นเองนะคะทุกคน ก็คือทั้งหมดเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของตัวน้ำเสียที่ขับออกมาจากร่างกายของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็ด้วยรักนะคะจากครูมดแดงค่ะ